ปะเนี้ยอ่ะดีๆ แกล้งแหละ แกล้งมา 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 scatter scatter Oh my god scatter scatter อีกตัวจะได้ไหมอีกตัว อีกตัว โอเค500นะจ๊ะกับโบนัสหมุนฟรีใช่ไหม
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
Sushi Oishi นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ 3,000 ของเราวันนี้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็มีคุณลุงทำซูชิให้เรานะคะ คุณลุงบอกว่า เอ้ยไอ้ร้านมันเบ็ดเสร็จที่ 2,000 นะเราขอเปลี่ยนเป็น 250 แต่ว่าลุงเข้าเลยเหรอ ลุงเข้าตั้งแต่ดอกแรกเลยเหรอลุง เฮ้ยลุงวัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ย คูณ3แล้วยังไงต่อ สุดท้ายฉันจะได้เท่าไหร่ ไปต่อคูณ4จ้า ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ คูณ5ไปเลยยาวๆ เฮ้ยลุงใจร้อนนะว่าไม่ได้นะ เบ็ดเสร็จคูณ6ไปอีกจ้า ได้มาแล้ว1,700 1,700นี่คือจบที่คูณ5แต่ไม่จ้าลุงบอกไม่จบจ้า กูจะเอาไปอีกกะ เอาคูณ10ไปเลยลุง เอาคูณ20ไปเลย คูณ10มันจะถึงอยู่แล้ว ลุงจะจบที่คูณอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แค่นี้หรอ คูณกับคูณ10สิจ้า หน้าอย่างลุงน้อยหน้าไม่ได้จ้า โอเคก็จบที่ ว้าว คูณ10ทุกคน ครึ่งหมื่นนะจ๊ะ เอาไปเลย 2,000 วูบเลย วูบเลย ขอลดหน่อยนะคะ ขอลดหน่อยนะ เหลือ 1,000 เนาะ ทำไมเงียบเลย พอกูเพิ่มปุ๊บลุงกูเงียบเลย พอกูเอา 250 ลุงนี่รัวๆเลย ลุงเดี๋ยวนะ แกล้งกันปะเนี่ย อ่ะดีๆ แกล้งแหละ แกล้งมา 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 scatter scatter Oh my god scatter scatter อีกตัวจะได้ไหมอีกตัว อีกตัว โอเค 500นะจ๊ะกับโบนัสหมุนฟรีใช่ไหม ใช่ไหม หมุนฟรีใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นตัวคูณทุกคน อ๋อ หมุนซ้ำจนไม่มี แล้วคือทำเครื่องหมายคำถามแล้วฉันจะรู้ปะว่าหมุนฟรีเท่าไหร่ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ แล้วจะรู้ไหมล่ะ แต่ตอนนี้ก็คือพุ่งไปที่คูณ6แล้วนะคะทุกคน คูณ8ไปเลย ตอนนี้คือฟาดมาที่ 1,300 แล้วนะคะ กับการคูณทั้งหมด 10 คูณนะคะทุกคน เงินรางวัลรวม 2,300 นะคะทุกคน เฮ้ย คูณ10นะ โอเค แต่เมื่อกี้คือได้หมุนฟรีหรือได้หมุนเฉยๆว่าลุงงงนะ เป็นเครื่องหมายคำถามนะ วันนี้จะได้หมุนฟรีหรือว่า scatter จะเข้าบ้างไหมเนี่ย โอ้ย คูณ4ยาวๆตอนนี้ก็คือเป็นที่ 1,000 อยู่นะคะ ตอนนี้คูณทำไมลุงชอบตัวคูณจังให้ตัวคูณบ่อยมากนะ ให้ตัวคูณบ่อยจริงๆ ใจปั้มไม่ไหวเราอะ คูณ7แล้วยังไงต่อ จบที่คูณ7ไหม ทั้งหมดเท่าไหร่ 7,000 คูณ8 เอา ตอนนี้คือได้กำไรมา 10,000 เลยนะคะ ทุกคน 10,000 อะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่มือยังไม่หยุดเลยนะคะ คูณ10 คูณ10จ้า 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 ยังไง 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 20,000 คูณ11 ตอนนี้ฟาดไปละ 30,000 หัวใจสวาย คูณ20ไปเลยไป คูณ20แล้วก็แสนแตกไปเลยไป ไป ไป เท่าไหร่ คูณ13เอ้ย เฮ้ย มันจะครึ่งแสนแล้วนะ มันจะครึ่งแสนแล้วนะ เฮ้ย แค่หมุนไปทีเดียวแต่คืนนี้คือลงไม่หยุดเลยนะ แบบไหลไหลไม่หยุด ไหลยาวๆ คูณ20 คูณ20 ต้องเข้า คูณ20ต้อง 17ละ 17ละ จบที่คูณ17 ใช่ปะสรุปทั้งหมดได้มา 42,000 นะคะทุกคน โอ้ my god วันนี้ก็คือแบบ ถาโถมใจมากแล้วนะคะทุกคน ก็คือกลับลาเลยดีกว่า เพราะเราแบบเราพอใจแล้วนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่เกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจมาก